จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จุดศูนย์กลางที่เกิดที่ประเทศเมียนมานั้นทางเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยมีการตรวจสอบในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงยังไงครับ
ครับ ในเบื้องต้นก็ ใช้เจ้าหน้าที่ที่เขื่อนนะครับที่ยืนอยู่ด้านหลังกับผมเนี่ยครับ เป็นการเดินตรวจสอบทางกายภาพ
ครับ
ว่าเขื่อนและอาคารรับน้ำ มีความผิดปกติ นะครับจากเดิมหรือเปล่านะครับเดินสำรวจทั่วไป
ครับ
แล้วก็มีเครื่องมือ ตรวจวัดพฤติกรรมเขื่อนที่ตรวจวัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับได้มีการออกแบบนะครับ
ครับ
ก่อสร้างเพื่อรองรับแผ่นดินไหวถ้าเกิดแผ่นดินไหวจริงๆนะครับ ไม่อยู่ในใจกลางของเขื่อนนะครับ ก็ไม่มีผลกระทบเขื่อนเนี่ยสามารถรองรับ ออกแบบว่ารองรับ ศูนย์จุดหนึ่ง จี นะครับขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง จี หมายถึงว่า ขนาดประมาณเจ็ดนะครับไม่ไม่ใช่ริกเตอร์นะขนาดเจ็ด เกิดที่ใจกลางของเขื่อนเท่านั้นถึงจะทำให้เขื่อนมีมีผลกระทบ นะครับ การแตกร้าวของเขื่อนเนี่ยไม่ใช่แตกทันทีทันใดนะไม่ใช่แตกคือหมายถึงว่าจะค่อยๆซึม
น้ำจะค่อยๆซึม
น้ำ น้ำจะค่อยๆซึม
ครับจะไม่ใช่เป็นการแตก
แล้ว กันแตก
แล้วน้ำไหลทีเดียว
น้ำจะไหล ใช่ครับ
อันนั้นเป็นความเข้าใจของคนทั่วไป
อ่า ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นวันนี้ก็คือเราจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ได้ทราบว่าการที่เขื่อนแตกเนี่ยก็คือเป็นการน้ำรั่วซึมปกติ
น้ำรั่วซึมปกตินะครับ
เหมือนน้ำไหลธรรมดาธรรมชาติเลย
ใช่ครับ ธรรมชาติแต่ถ้าแต่จะอาจจะค่อยๆรุนแรงขึ้นนิดหน่อยนิดหน่อยนะ
ครับ ครับอาจจะมีความรุนแรงมากขึ้น
อ่ารุนแรงขึ้นมากขึ้นเพราะว่าปริมาณน้ำในอ่างนะมีที่กักเก็บอยู่เนี่ยมีปริมาณมาก
ครับ ครับ
นะครับ แต่ก็ จะทำให้ไอ ตอนนี้นะเขื่อนเรามีการตรวจสอบ
ครับ
ทั้งทางด้านกายภาพ
ครับ
นะก็ใช้เจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะเป็นอ่า
อ่าซึ่งเป็นน้องๆเป็นวิศวกร
อ่าเป็นเป็นวิศวกร
อ่า
ผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านเขื่อนนะครับ
ครับ
มีการตรวจสอบเป็นระยะระยะอยู่ตลอด
ก็จะมีวงรอบในการตรวจสอบอยู่แล้วตรวจสอบเป็นประจำ
ต้องรับตรวจสอบ ใช่ครับ อ่า
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็มีการตรวจสอบ
ตรวจสอบ
อ่าครับผม
มีรอบการตรวจสอบอยู่ตลอด
ครับ
อนอกจากน้องๆที่อยู่ที่เขื่อนทำงานตรวจสอบแล้วเรามีทีมวิศวกร
ครับ
ที่อยู่ทางส่วนกลางนะครับมาตรวจสอบให้เป็นประจำเดือนประจำปีอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีเครื่องมือวัด พฤติกรรมเขื่อนนะ
ครับ
ซึ่งเป็นเครื่องมือวัดที่ทันสมัยที่ใช้กันทั่วโลก
ครับ
นะครับติดอยู่บริเวณเขื่อนนะครับประมาณ สามสี่ จุดนะครับเพื่อตรวจวัดพฤติกรรมของเขื่อน
ครับ
กรณีที่เกิดแผ่นดินไหว
ครับ
ว่าพฤติกรรมเขื่อนเป็นอย่างไร จะวัดเป็นเรียลไทม์นะครับ สามารถ รู้ค่าได้เลย
เป็นเรียลไทม์นั่นหมายถึงว่าตลอดเวลาเลย
ใช่ครับตลอดเวลาเลย
ครับ
ครับนั่นก็ให้ประชาชนนะครับมั่นใจได้ว่า เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับยังมีความมั่นคงปลอดภัย
ครับ
และแข็งแรงนะครับ
ครับ
ให้นักท่องเที่ยวสามารถมาท่องเที่ยวได้ตลอดเวลานะครับ
ครับผม ก็นี่แหละครับเป็นคำยืนยันนะครับของท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิของเรายังมีความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอทองผาภูมิ รวมถึงชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็บริเวณจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับที่จะเดินทางมาเที่ยวอำเภอทองผาภูมิในห่วงระยะเวลาที่เราจัดงาน ก็ขอแจ้งกับทุกท่านนะครับที่จะเดินทางมาว่าอำเภอทองผาภูมิมีความพร้อมนะครับ ในการรับนักท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากว่าโฮมสเตย์ที่พักรีสอร์ทของอำเภอทองผาภูมิของเรานะครับได้มีการประชุมร่วมกันนะครับแล้วก็มีความพร้อมมากๆที่จะรับกับทุกท่านนะครับที่จะได้มาพักผ่อนอำเภอทองผาภูมินะครับตามสโลแกนที่บอกว่านอนทองผาภูมิหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปี ผมก็ขอฝากงานเทศกาลผลไม้ของดีทองผาภูมินะครับลานบ้านลานวัฒนธรรมและกิ่งกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับสถานที่นะครับที่เราแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จัดบริเวณ เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับในงานของเรานะครับจะมีกิจกรรมมากมายนะครับนอกจากผลไม้ที่เด่นนะครับของอำเภอทองผาภูมิซึ่งประกอบไปด้วยทุเรียน จี ไอ หมอนทองทองผาภูมินะครับเงาะ จี ไอ ทองผาภูมินะครับนอกจากนั้นยังมีผลไม้อื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นมังคุดนะครับอะโวคาโดมีสตอแล้วก็เป็นกาแฟอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หลักของอำเภอทองผาภูมินะครับอันนี้ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมเที่ยวชิมเที่ยวช็อปนะครับแล้วก็ช่วยแชร์เขื่อนวชิราลงกรณ์ด้วยนะครับ